ครับสวัสดีครับผมอยู่ที่สวนมังคุดเกษตรอินทรีย์แม่แดงนะครับผมเองผมชื่ออมรินทร์อุยสุวรรณนะครับชื่อเล่นว่าน้องโอครับก็ทำสวนเกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์นะครับจบการศึกษาก็ปริญญาตรีนะครับมหาลัยราชภัฏสุราษฎร์นะสาขาบริหารจัดการทรัพยากรมนุษย์นะครับ และสิ่งที่เราทำวันนี้ก็คือทำมาทั้งหมดมาสิบสี่ปีนะครับในการทำอินทรีย์ในการเริ่มแรกในการทำมาตรงนี้ถามว่าสิ่งที่เราทำมามีอะไรบ้างในสวนนะครับก็จะบอกว่ามีเป็นพวกมังคุดพวกยางพาราปาล์มน้ำมันมีพืชผสมผสานต้องเรียกผสมผสานมากกว่านะครับมีทุกอย่าง อยู่ที่นี่มานะครับในการทำมังคุดมาก็จริงๆก็ทำมาตั้งแต่เด็กนะครับแล้วก็เริ่มทำมังคุดอินทรีย์จริงจังก็ประมาณ สิบปีให้หลังมาเนี่ยครับก่อนหน้านี้นะครับแต่สิ่งที่เราทำมาแล้วก็เป็นจุดเด่นที่นี่เลยนะครับคือการผลิตมังคุด ที่ปีหนึ่งมีหลายๆรุ่นนะครับแล้วก็มีมังคุดที่มีขายในตลาดอยู่ค่อนข้างที่จะมานาน ห้าถึงหก เดือนนะครับต่อรอบปีแล้วก็อีหลายๆประเด็นที่เด่นๆก็คือในเรื่องของการผลิตมังคุดลูกใหญ่ลูกโตสี่ลูกห้าลูกหกลูกโลนะครับพี่แล้วก็ในเรื่องของระบบน้ำระบบปุ๋ยที่เราสามารถผลิตเองใช้เองวัตถุดิบเองทั้งหมดไม่ได้ซื้อข้างนอกมา การทำงานของผมเนี่ยมันเป็นในรูปแบบของการรวมกลุ่มใหญ่ๆนะครับก็คือวิสาหกิจชุมชนผลไม้คุณภาพเกษตรอินทรีย์จบลเนี่ยครับมีสมาชิกสมาชิกอยู่นะพี่อ้อม อยู่ประมาณสามร้อยเก้าสิบสองคน นะครับถือว่าเยอะอยู่แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งที่กำลังสร้างขึ้นมาใหม่นะครับก็ วิสาหกิจมังคุดบ้านในหัวนะครับก็มีสมาชิกอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่รายนะครับสิ่งนี้ของกลุ่มเนี่ยเราก็จะมาโคในเรื่องของตอนนี้นะครับเรื่องของการที่เราจะแพ็คและส่งออกเองนะครับแล้วก็ร่วมกับการประมูลเพื่อให้ยกระดับเกษตรกรขึ้นมาให้มีรายได้ที่สูงขึ้นมูลค่าของสินค้าตัวนั้นนะครับให้มันสูงขึ้นนะครับตัวนี้ขยายออกไปก็คือถ้ามีสองกลุ่มนี้ขยายออกไปแล้วก็มีกลุ่มที่เป็นกลุ่มเลยนะครับตอนนี้เราขยายไปทั้งทั่วทั้งจังหวัดนะครับในเรื่องของเกษตรอินทรีย์ มีกลุ่มของอินทรีย์ด้วยทั้งจังหวัดทั้งสุขสำราญทั้งระนองอำเภอเมืองอำเภอกระเปอนะครับตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณ ห้าสิบสองราย ในเครือข่ายที่เป็นอินทรีย์ล้วนๆนะครับแล้วก็ในเรื่องของการลดต้นทุนในการผลิตนะครับที่นี่ก็จะมีเรื่องของการผลิตปุ๋ยเองใช้เองใช้วัตถุดิบที่มาจาก ต้นมังคุดผลมังคุดทั้งหมดนะครับหนึ่งเดือนและอีกตัวที่มาจากพลังงานแสงดวงอาทิตย์นะครับพลังงานแสงก็ที่จะเป็นระบบโซลาร์เซลล์ทั้งสวนนะครับ ทุกอย่างใช้โซลาร์เซลล์ทั้งหมดในเรื่องของไฟบ้านไฟอะไรทุกอย่างในสวนมังคุดเกษตรอินทรีย์แม่แดงนะครับเน้นในเรื่องของการเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็ส่งเสริมส่งเสริมและปลูกจิตสำนึกให้กับเยาวชนเพื่อหันมาให้ทำการเกษตรเพิ่มมากขึ้นครับ ขอบคุณมากครับ